Modifyink. Professional printing and service.
การเปลี่ยนสายมอเตอร์เวียนหมึกนะครับ ให้ลูกค้านะครับนี่ครับกดกิ๊บล็อกของมอเตอร์นะครับ สี่สี่ฝั่งนะครับ เนื้อสักลายเบนงัดได้เลยครับนี่ครับ เราก็ดึงมาได้เลยนะครับนี่ครับมันจะออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้ แล้วให้ลูกค้า นะครับเอาสักลายแบน หรือมีเขี้ยวมันอยู่นะครับ กดครับสี่มุม นี่ครับ ดึงนะครับมันจะออกมาอย่างนี้ นะครับ แล้วให้ลูกค้าเอา สายเก่านะครับ เอา หรือถอดนี้ออกก่อนก็ได้ครับ ง่ายกว่า กิ่ง แล้วก็ดึงสายออกมาได้เลยครับ ออกมันออกมาเป็นชิ้นนี้ครับ ใส่ล็อกเข้าไปเหมือนเดิม มันจะมีกิ๊บล็อกของมันอยู่นะครับกิ๊บล็อกสายเราก็ใส่กลับไปที่เก่านะครับ สองฝั่ง เราก็เอาสายเข้าเข้าไปใส่ก่อนนะครับ เราก็งอ นี่ครับ ก็เอาลูกกลิ้งนะครับใส่เข้าไปเหมือนเก่านะครับ แล้วก็หมุนมือช่วยนิดหน่อยนะครับ ให้มันลงล็อกนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ลงล็อกแล้วก็เอา ฝาปิดนะครับใส่ตรงล็อกมันนี้นะครับ มันจะออกมารูปแบบเดิมนะครับ แล้วก็เอา ใส่เข้าตัวมอเตอร์ได้เลยครับ ให้ให้ตรงล็อกมันนะครับสี่มุมแล้วก็กดเข้าไปได้เลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ